นี่นะครับ
แต่ลูกไป
ก็
ถูกว่าเรียบร้อยแล้ว
มีวัวอ้วน
จากการ
นะ
บังคับ
แม่อ้วนๆนี่กำลังจะนำ ลงรถนะครับ
แค่ให้อันแต่เดียว
นี่นะครับ ก็มีพ่อค้านายฮ้อยเข้ามา รุมเลยฮะนะมาสนใจนะครับ นะครับ นี่ฮะบรรยากาศที่ตลาดชนบท ตอนเช้าเนี่ยนะครับ ครับ
แยกกับขายกันในกำไร
แม่อ้วนๆพวกนี้ก็ มีพ่อค้านายฮ้อยก็มาสนใจเยอะนะครับ เอามาจากตัวมาเนี่ย โอ้มีแต่ง่วงห้ามตัวนี้ นี่นะครับ ก็ เนี่ยฮะเจ้านี้มีสี่ตัวนะ ดูพ่อค้านายห้อยนะครับก็มา ลุมต่อรองกันอยู่นะ
ขาย 9,000 หมื่น 7,000 หมื่นขาย
เจ้านี้เพิ่งจะนำเข้ามานะครับ นะฮะ ดู บรรยากาศนะครับ
คนต่อเราจะไปยากกัน
นะครับ ก็ เนี่ยก็มารุมต่อกันเลยนะครับ
ต่อเราจะไป ต่อยากเกิน
นี่ครับ นะครับ ก็มีแม่สาวสวย
ดีดอกมาหากินนะ
นะครับ นี่นะครับคงได้ขายนะถ้าราคาแบบ ไม่นานมากก็ นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะสอบถามนะสอบถามว่าเรา แต่ละตัวราคาเขาขายกันเท่าไหร่นะให้
ขายแม่สาวเล็กสองตัวราคา
นะครับ เนี่ยตัวนี้ขายไปแล้วนะ ขายไปแล้ว นะครับ นะครับ ขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ